สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ซีนะคะ
สวัสดีน้องเก๋ไก๋สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีฮะพี่ไม่ค่อยมีแรงฮะ
ะ
วันนี้ค่ะ
เงียบเหงากันหมด
เงียบเหงากันหมดนะคะ
เหมือนกันเหมือนไหมเหมือนกันไหมถูกไหม
ฮะ
ก็
น้องเก๋ไก่ว่าไง
ก็ถูกตืดเลยค่ะ
ฮะ
อ่ะไปต่อกันที่เธอคนนี้นะคะ หลังจากที่โด่งดังโกอินเตอร์ไปแล้วเนี่ย ผลงานในบ้านเรานะคะ ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่สำหรับสาวปอยตรีชฎานั่นเองนะคะ
ครับ
ล่าสุดเธอก็ออกบอกออกมาบอกนะคะว่างานรุมทั้งฮ่องกงแล้วก็ที่ไทยเนี่ยรุมจีบเธอเพียบเลยนะคะ แต่ว่าสวนกระแสกับเรื่องของหัวใจที่เธอบอกว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะ นับวันนะคะก็ยิ่งแผ่ออร่าความสวยเป๊ะค่ะสำหรับปอยตรีชฎานะคะที่ล่าสุดค่ะ นอกจากจะไปร่วมงานแถลงข่าว Thailand Headlines แพลตฟอร์มข้อความ เอส เอ็ม เอส ข่าวไทยภาษาจีนแล้วนะคะ
อ่าครับ
งานนี้ค่ะเจ้าตัวยังออกมาเผยถึงผลงานในบ้านเรานะคะว่าอาจจะมีให้แฟนคลับชาวไทยได้ติดตามกันในช่วงประมาณปีหน้า หลังจากที่โกอินเตอร์ไปทำงานที่ฮ่องกงนะคะแบบเต็มตัวพร้อมชี้แจงถึงภาพข่าวควงเพื่อนชายที่ปาปารัสซี่ที่ฮ่องกงแชร์ภาพได้นะคะจนกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ฮ่องกงไปก่อนหน้านี้นะคะโดยยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนสาวเท่านั้นค่ะก่อนจะยอมรับนะคะถึงสถานะหัวใจกับนักแสดงหนุ่มฮ่องกงที่เจ้าตัวเนี่ยถึงตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดตัวว่าตอนนี้นะคะได้ลดสถานะความสัมพันธ์ลงแล้วค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับ
ไม่จริงแล้วปอยคุยอยู่ค่ะ แต่ว่าแค่ลดระดับความสัมพันธ์ค่ะ ด้วยความที่เวลาเราก็ไม่ไม่ไม่ตรงกันเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เลยก็เลยคิดว่า มันก็ไม่ไม่ดีที่จะแบบเหมือนยื้อกันมาก คืออย่างที่ปอยบอกวัฒนธรรมเมืองไทยกับวัฒนธรรมเมืองฮ่องกงไม่เหมือนกัน คือ คือการที่ปอยไปจับมือผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้เอ่อผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือเขาไม่ชิน แต่ว่าสังกัดเขาต้องการคำอธิบายจากปอยเพื่อไปส่งต่อกับสื่ออะค่ะ ปีนี้ปอยก็ได้เล่นละครอ๋อเล่นภาพยนตร์สามเรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกปอยเพิ่งถ่ายจบไปแล้วเรื่อง Love Insomnia นะคะ เรื่องที่สองจะสตาร์ทวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เป็นเรื่องเอ่อคล้ายๆเป็นหนังผีนะคะ เป็นภาคที่สองแล้ว ที่เมืองไทยก็มีมีบทละครส่งมาให้ปอยพิจารณาแล้วนะ ดูบทคือแบบค่อนข้างเลิศมาก ตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าไม่ได้เล่นค่ะ ก็คิดว่า เจ็ดสิบสามสิบ พี่เขาบอกว่าเปิดกล้องเดือนปีหน้าเดือนมีนาของค่ายไหนอะคะยังไม่บอกไม่ได้
ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าติดตาม Hot News แล้วก็ข่าวหุ้นนะครับ วันนี้เราห้าคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ